สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง one one dot Asia ไปติดตามสถานการณ์ฝนฟ้ากันต่อนะครับ ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ ในช่วงวันที่ สี่ถึงเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนหนัก และหลังวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนจะเริ่มลดลง ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทางเป็นสัญญาณเข้าสู่ฤดูหนาว เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ฝนรายวัน ระบุในช่วงวันที่ สี่ถึงเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนทางตอนบนของภาคเหนือและภาคอีสานจะเริ่มเบาบางลง แต่ภาคกลางโดยเฉพาะที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ยังมีฝนตกต่อเนื่อง มีฝนตกหนัก เนื่องจากมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย และมีลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคอีสานเสริมอีกแรง จึงยังต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับวันที่ สิบถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีฝนเพิ่มขึ้นในระยะแรกในช่วงวันที่ สิบ ตุลาคม หลังจากนั้นฝนจะเริ่มลดลงอย่างชัดเจน ทิศทางลมเริ่มเปลี่ยนทิศทาง เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน จึงทำให้ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทาง เป็นลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้น เป็นสัญญาณการเริ่มเปลี่ยนแปลงฤดูกาล จากฤดูฝนเป็นฤดูหนาว ช่วงแรกอากาศจะมีความแปรปรวน ฝนตอนบนเริ่มเบาบางลงบ้าง ฝนจะยังคงตกบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออก ครับตอนนี้ฟ้าฝนเอาแน่เอานอนไม่ได้ ก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทาง น้ำท่วมและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับ